สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ สำหรับฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานประหยัดตัวเลขมากเนาะเมื่อวาน ห้าห้าสามห้าเจ็ด มีอยู่ สาม ตัว สามห้าเจ็ด แมกนัม ครับ วันนี้เดือนสุดท้ายผมขอดูแป๊บนะ ผมไปเจาะไว้ตรงไหน ก็ฝากไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเนาะถ้าชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะครับ และถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ ฮานอย วี ไอ พี เด่นสุด แปด ครับ ขาลูกขาวิ่งกันแปดครับ เด่นสุด แปด เจ็ด หก สอง เจ็ด สอง เจ็ด สอง เจ็ด สอง ลองสองครับ แต่วันนี้มี มีร้อยต่างหาก มีบนต่างหากนะ ศูนย์แปด สองแปด ชอสองแปดแปดสองครับ สองแปด หกแปด ศูนย์แปด สองแปด หกแปด แล้วก็เจ็ดแปดครับ ชุดสองก็จะเป็น สองหก สองเจ็ด อ่าฮะ มาศูนย์เข้าไปครับ ผมว่าศูนย์น่าจะอยู่บนนะ ศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์แปดแปด ศูนย์สองแปด ศูนย์หกแปด ห้าไม่เอาเลย ห้าทิ้งเลย ถ้าห้ามาทำอะไรเนี่ย ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์สองหก ศูนย์สองเจ็ด ครับ สำหรับฮานอย วี ไอ พี สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีมาลุ้นกันครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอให้รับทราบครับ ขอให้มีโชคมีลาภในทุกการลงทุนครับ สุดท้ายขึ้นอยู่กับท่านเนาะ จะตามหรือไม่ตามครับ ก็พิจารณาดีๆก่อนตามครับ สวัสดีครับผม